ได้ใช้พระธรรมของพระพุทธศาสนา ประคับประคองจิตใจ ให้เป็นคนดี อยู่ในศีลในธรรม เดินทางไปในทางที่ดี ก็จะเป็นตัวอย่าง กับบุคคลรุ่นหลังด้วย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็ขอ เข้าหมู ไปกราบขอพร สะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเดินเที่ยวชม ให้ครบทั้ง5จุด5สถานที่ จึงจะได้ชื่อว่ามาถึงวัดศรีอุทุมพร แล้วก็ มีโอกาส ที่จะ มาเยี่ยมชมอุโบสถลอยฟ้าเสาต้นของทางวัดศรีอุทุมพร คุณโยมจะไม่ผิดหวัง ถ้าใครได้ขึ้นไป เยี่ยมชมทั้งสองชั้น ก็ลองขึ้นไปเยี่ยมชมด้านบนก่อน ด้านบน นี้ถ้าเราลงอยู่ด้านล่างก็จะเห็นเป็นเจดีย์ วิหารคดมีอยู่ 16 องค์ด้วยกัน มีอยู่ 16 องค์ อุโบสถชั้นที่2ด้านบน แล้วก็ยังมีหลวงพ่อเศรษฐีองค์ใหญ่ ก็จะ อยู่ด้านบนเช่นเดียวกัน ให้คุณโยมได้ไปกราบไหว้ขอพร ขอโชคขอลาภ ขอสิ่งดีๆขอกิจการงานดีๆให้ สำเร็จลุล่วงไปตามความ คุณ ของพระพุทธศาสนา ให้ระลึก ถึงคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่ได้สั่งสอนเราให้เราเป็นคนดี พาลูกพาหลานมาวันนี้ ก็ลองขึ้นไป ด้วยลวดลาย อันวิจิตรบรรจง ที่ ปั้นทำมาจากงานปั้นมือ ค่อยๆทำทีละนิดทีละหน่อย จนกลายเป็น ลวดลายไทย ที่มีความสวยงามมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้เราได้มีโอกาสเข้าไปเยี่ยมชมอุโบสถ ไป บูชาพระด้านในไปกราบขอพรพระพุทธชินสี ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ด้านในมณฑปหอไตร แล้วก็ไปปิดทองรูปหล่อของหลวงพ่อ สร้างเป็นศาลา ชั้น
เสียงมันไกล
เพราะว่าตอนนี้
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มากราบนมัสการ
ก็ ยุ โทรมแล้ว
หลวงพ่อจ้อยครั้งหนึ่งนะครับที่ท่านมาสถานท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมดูในจอสแกนอยู่นะฮะถ้าดูอยู่
แล้วก็ พื้นที่ การเป็นประตูรอบ ก็ เลย
หลวงปู่จ้อยจะอยู่ในรูปเลย
เอา สร้างเป็นศาลา
นะครับ ผมเชิญท่านมานะฮะเชิญท่านมาแล้วก็ให้ปรากฏกายปรากฏจิตดวงวิญญาณต่างๆนะครับท่านอยู่ที่รูปนะท่านผู้ชม
ขึ้นมาใหม่ โดยกระบวนการ ก็ ที่
ท่านอยู่ที่รูปนะครับ
ก็ ให้
แล้วก็ท่านลงมาแล้วล่ะครับวันนี้ท่านลงมายืนอยู่ตรงข้างล่างนะฮะตรงผ้าสีขาวเนี่ยท่านยืนอยู่นะครับ
ก็
กับตรงที่รูป
ที่
นะครับเรากำลังสแกนอยู่นะครับท่านผู้ชม นะครับ เดี๋ยวผมจะนิมนต์ท่านให้มาอยู่ตรงร่างสังขารของท่านนะครับที่อยู่
ชื่อ พื้นที่ที่
ตรงนี้
ก็
ท่านผู้ชมนะครับ
จะได้
แล้วก็จะได้เห็นชมบารมีไปพร้อมๆกันนะครับตอนนี้อยู่ในรูปภาพ
เป็นหนึ่งเดียว เป็น กุศลอันแรงกล้า
นะฮะท่านอยู่ในรูปภาพนะฮะ
ที่ เรา
องค์นี้ก็จะเป็น
จะ สร้างความเคารพศรัทธา
ของหลวงปู่ทวด นะครับองค์นี้นะฮะ
เป็น
ดวงจิตดวงวิญญาณหลวงปู่ทวดนะที่เขาพุทธาภิเษกไว้แล้วก็อัญเชิญ
ให้กับลูกหลานได้ วันนี้เรามีโอกาส
หลวงปู่มาอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมที่เห็นไปพร้อมกันนะครับสองภาพนี้ขึ้นพร้อมกันก็คือ
เรา ภาพร่วม เป็นการเกิด
นะครับหลวงปู่จ้อยจะเป็นในรูปนะฮะแล้วก็ตรงนี้ที่จริงเนี่ยสแกนในรูปจะไม่ติดนะครับ
สิ่งดีๆขึ้นมา แล้ว ใครที่ต้องการ
ถ้าสแกนในรูปเนี่ยถ้าไม่มีดวงจิตวิญญาณก็ได้แต่รูปแต่จะไม่มีภาพอย่างนี้ปรากฏขึ้นนะท่านผู้ชมนะครับ
ที่จะไปกราบ นมัสการ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
เพราะผมลองสแกนหลายที่แล้วนะที่เป็นรูปนะ
ได้ วันนี้หลวงพ่อท่านก็
จะไม่มีโอกาสได้เห็นว่าท่านจะอยู่ในรูปภาพ
ใจ ใครที่
ถ้าเป็นกายสังขารท่านเนี่ยเราตามรูปปั้นเนี่ยท่านจะอยู่
ยังไม่ทราบ ว่า ที่เรือนไกลอยู่ตรงไหน
ตอนเนี้ย
ที่
เป็นสิ่งมหัศจรรย์มากฮะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เราได้ชม
เป็นวัดทอง ก็จะมี ขึ้นไปด้านบน
ถ้าได้อยู่ในรูป
ด้านบนก็จะมีดอกไม้ธูปเทียน
นะครับปกติจะไม่อยู่ นะครับเห็นหลายที่นะฮะจะไม่อยู่นะครับ
ให้คุณโยมได้บูชา ไปกราบ นมัสการตาม ซึ่งเป็นพระประธานอยู่ด้านบน ด้านบนก็จะมีที่พึ่ง ของหลวงพ่อจ้อยญาณสังวโร
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอสแกนขออนุญาต
โยม
ขออนุญาตหลวงปู่นะ
พ่อโยมแม่ของหลวงพ่อจ้อย
ส่งดวงจิตดวงวิญญาณให้เราสแกน
เป็นญาติโยมเช่นเดียวกัน ก็
ดูสแกนวิญญาณ
บูชาดอกไม้ธูปเทียนก่อน
จิตวิญญาณหลวงปู่นะครับ
แล้วก็
หลวงปู่ลงมา
กราบ เสร็จเรียบร้อย
แกน
ใครที่มีสังฆทานก็ดี
นะครับเมื่อกี้ท่านลงมาให้เราได้เห็น
ผ้าป่า
บารมีแล้วครับท่านผู้ชม
หรือว่า
เดี๋ยวเราขออีกสักครั้งนึงนะครับ
ข้าว ต่างๆก็
เพื่อจะไปเผยแพร่ให้ผู้ชมได้มากราบนมัสการหลวงปู่
ต่อ แถวต่อคิว ก่อนที่จะเข้าไป
ครับที่นี่ นะครับวัดอุทุมพรนี่นะครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อท่านด้านใน ต่อแถวให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพราะว่าวันนี้ ก็เป็นวันหยุดเป็นวันอาทิตย์ ก็จะมีญาติโยม
ท่านผู้ชมเห็นไหมภาพจุดๆเล็กๆที่
มาที่วัดเยอะ ก็ ต้องต่อ
เหมือนรูปร่างนะฮะที่อยู่ตรงใกล้ๆผ้าขาวนี่นะฮะ
เป็น ให้กับ
นี่แหละครับ
เยาวชนรุ่นหลังได้ดูเป็นตัวอย่าง
นี่นะฮะแล้วก็ที่ตรงด้านศีรษะท่านผู้ชมที่จะเห็น
จะได้ เป็นตัวอย่างที่ดี
ที่ผมสแกนให้ผู้ชมอยู่นะครับนี่ฮะผู้ชมจะเห็นด้วยกัน
ในอนาคตด้วย แล้วก็ ไป
ท่านยืนอยู่
นมัสการท่านก็ไปกราบ ขอพร หลวงพ่อท่านก็
ในด้านตรงศีรษะของท่านนะครับ
จะแจกสิ่งดีๆให้
ขออนุญาตหลวงปู่นะฮะที่เรารบกวนหลวงปู่แล้วก็ขอเชิญดวงวิญญาณดวงจิตของท่าน
ได้ไป เจิมหน้าผาก อาบรดน้ำมนต์
มาแสดงปาฏิหาริย์ให้เราได้เห็น
หรือว่า ใครที่เคราะห์ไม่ดี
ผ่านจอสแกนนะครับ
วันนี้มาแล้วอยากจะ มาอาบน้ำมนต์ ก็ไปอาบน้ำ
ผมจะถามหลวงปู่สักนิดหนึ่งนะครับรบกวนแต่ว่าผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปโยกย้ายของของเขาต่างๆนะครับไม่โยกย้ายไม่ได้แต่เราจะถามด้วยความ
และ จะมีน้ำก็ไปอาบน้ำไป ช่วย พ่อท่าน
สบายใจของเรานะที่เราสแกนบุญตรงนี้หลวงปู่ครับ
ได้รดน้ำมนต์ก่อน แล้วก็
หลวงปู่เนี่ยที่ข้างหน้าทั้งหมดเนี่ยเขาทำพิธีหรือทำจัดให้หลวงปู่เนี่ยถูกต้องหรือเปล่าครับ
น้ำมนต์ ไป ใกล้ ก็จะมี
หลวงปู่ชอบไหมครับถ้าหลวงปู่ชอบปู่ยกมือจะเป็นข้างใดก็ตามหลวงปู่ยกมือให้เรา
อาบน้ำมนต์ ก็ ที่ โดยการอาบน้ำมนต์
ชมบารมีสักครั้งหนึ่งนะครับหลวงปู่ครับ
หลวงพ่อท่านได้
หลวงปู่ครับ
ส่วนใครที่วันนี้
หลวงปู่ชอบตามที่เขาจัดให้ไหมครับดอกไม้ธูปเทียนตู้บริจาคต่างๆนี่แหละครับ
อยาก ทำบุญมา ตอนนี้ก็ เงินไม่มาก
อ๋อท่านชอบ
ที่อยากจะร่วมทำบุญ
ท่านรับรู้ครับท่านผู้ชมภาพท่านบอกฮะท่าน
ก็ ไปได้
รับรู้
ที่เลย
นะครับท่านชอบท่านยกมือขึ้นแล้วครับยกมือขึ้นที่จุดเหลืองๆเนี่ยยกมือขึ้นท่านชอบอยู่นะครับตรงนี้
ที่ด้านล่าง ก็จะมีเจ้าหน้าที่ใหญ่ ก็ทำบุญตาม
ถือว่า จัดตรงนี้ท่านผู้ชม
ทำมากทำน้อย
จัดข้างหน้าเนี่ย
ก็แล้วแต่จิตศรัทธาของเรา
จะเป็น ทั้งหมดเลยทั้งปวงเนี่ยจะเป็นเครื่องอยู่ต่างๆเนี่ยนะถูกต้องนะครับ
ก็ ไปเขียนชื่อ เขียนนามสกุล
ท่านชอบตรงนี้แล้วก็จัดที่อยู่ตรงนี้ท่านชอบท่านไม่ได้บอกอะไร
แล้วก็มาเวียนเทียน ให้
นะครับท่านยกมือขึ้นให้เราได้สัมผัสแล้วได้รู้ว่าไม่มีอะไรตรงนี้ไม่มีอะไรท่านชอบอยู่นะครับถ้าท่านไม่ชอบท่านจะบอกนะ
แล้วก็นำชื่อ ที่ ไป
อันนี้ท่านชอบนะครับท่านผู้ชม
ใส่ไว้ใน ซองนะ ก็จะ
แล้วก็
นำชื่อ ที่คุณโยมเขียน
เดี๋ยวเอาเหรียญมาซ้อม
ไปบรรจุไว้ บนยอดเจดีย์ หรือว่าตามเสนาสนะต่างๆที่ได้มีการก่อสร้าง ภายในวัดศรีอุทุมพร ใครที่อยากจะร่วมทำบุญ ก็ได้บอกต่อ ให้
ว่า
ที่
เดี๋ยวปู่มาแล้วเดี๋ยวพูด
ทุกท่าน สามารถร่วมกันสร้างได้
ท่านผู้ชมครับ
จะได้
เราอยู่ที่วัดศรีอุทุมพรนะฮะวัดหลวงปู่จ้อยนะครับพระเดชพระคุณที่ท่านละสังขารนะครับ
เกิด สิ่งดีๆในชีวิตของเรา เกิดสิ่งดีๆใน
สังขารท่านเนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยนะครับอย่างที่ผู้ชมได้ชมอยู่นี้นะฮะเรา
ศาสนา พระพุทธศาสนาก็
อยู่และอย่างนึงนะเราสแกน
จะมีความเจริญรุ่งเรือง
ดวงวิญญาณหรือดวงจิตวิญญาณหรือคลื่นกระแส
วันนี้
ต่างๆนี่นะครับท่านรับรู้นะครับท่านอยู่ในรูป
วันนี้ใครที่ อยากจะไปเยี่ยมชม
แล้วก็ท่านจะอยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ที่เห็นเนี่ยท่านผู้ชม
เรือนไทยไม้สักทอง ที่ได้เลยนะคุณโยม
อยู่ที่ผมชี้ให้อยู่ท่านรับเมื่อกี้ท่านมายืนอยู่ตรงนี้
และตรงนี้ก็
นะฮะไอ้ที่ผมสแกนได้นะฮะสแกนบุญของท่านสแกนจากวัดหลวงปู่มาแล้วก็อยู่ในรูปอย่างที่เห็นนะครับท่านผู้ชม
จะเป็น ที่ประดิษฐาน ของ หลวงพ่อหลวงพ่อ
ตรงนี้นะครับ
ก็อยู่ด้านบน
ถ้าใครกราบไหว้ในที่วัดศรีอุทุมพรเนี่ยนะฮะหลวงปู่ท่านอยู่ที่นี่นะครับรับรองว่าได้บุญแน่นอนไม่ต้องไปกราบที่อื่นครับที่อื่นไม่แน่ใจว่าท่านจะอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
แล้วก็ มาลอยไว้เทียนทอง แล้วก็ ไป ขอพร ต่อหลวงพ่อโสเรือนใจ
นะแต่ตรงนี้ท่านอยู่แน่นอนนะครับตรงนี้ท่านอยู่ตรงนี้เลยนะครับอยู่ตรงนี้ตามร่างสังขารท่าน
มาที่ชั้นที่สอง หอรูป
เมื่อกี้ท่านยืนอยู่ตรงนี้ท่านผู้ชม เนี่ยท่านยืนอยู่
ก็จะมีรูปตาม
ตรงนี้ ทางโน้นนะฮะ ตรงรูปท่านนะครับโอเคท่านจะชอบอยู่ตรงในรูปนะท่านชอบรูป
ให้ ที่ แล้วก็ ด้านในก็จะมีกุมารทองเทพมหาราช แล้วก็ หอคิ้วกุมารพระ หรือว่าจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินรูปหล่อ หลวงปู่แหวน รูปหล่อ หลวงพ่ทวด รูปหล่อหลวงพ่อจ้อย ก็มีมากมาย ให้คุณโยมได้ขึ้นไป กราบไหว้ขอพรของพวกเขาได้ เรือนไทยไม้สักทอง แล้วก็ใครที่อยากจะสะเดาะเคราะห์วันนี้ ไปที่หอมีด เป็นมีดอาคมที่ใหญ่ที่สุดในโลก ก็มีน้ำหนักมากกว่า ความยาวกว่า 9 เมตร ที่ด้านนี้ เป็นไม้ตะเคียนทอง เป็นไม้ตะเคียนทองที่อายุมากกว่า 100 ปี และในนี้ก็จะมีการบรรจุผงพุทธคุณ ผงปัทมาผงพระชีเจ ผงนิธิเห ว่านช้างร้อยแปดแล้วก็จีวรของหลวงพ่อจ้อย ก็จะบรรจุไว้ในที่นี้ ส่วนที่ตัวมีดก็จะมีการสลักของหลวงพ่อ เพื่อเป็นการฉลอง
ผู้ชมครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอัญเชิญดวงวิญญาณหลวงปู่
สำเร็จ ให้คุณโยมที่ได้ มาเล่า
เอา
เกิด
พรหมรังสี
แนวข้างความ
เราขอดูดวงจิตดวงวิญญาณท่านนะฮะที่ท่านอยู่นะบุญเนี่ยถ้าบุญบารมี
ความสุขความเจริญ เรา
เรามีเราย่อมสแกน
ตั้งแต่
บุญบารมีเราต้องสแกนเราจะได้เห็นพร้อมกันนะท่านผู้ชม
มาก็ คุณโยมที่ มา ก็ ค้าขายไม่ขึ้น
นะผมกะ
ดวงยังไม่มี
ท่านแล้วล่ะ
ก็
ว่ารูปพระ
มา เพื่อ
ปางต่างๆที่อยู่ตรงนี้นะครับ
แต่
ปาง ที่เอามาถวายบ้างที่ทางวัดสร้างขึ้นบ้างนะครับตรงนี้นะครับท่านผู้ชม
ก็
เดี๋ยวเรามาชมกันครับ
ประสบความปลอดภัย เป็นการ ก็ไปเล่า ไปรักษา ที่หมอมีเทศกับเรา แล้วก็ จุดที่ห้า จุดที่ห้านี้ก็จะเป็น เจ้าแม่ผาตะเคียนทอง แล้วก็เจ้าแม่สร้อยทอง ก็จะอยู่ ด้านหลังศาลา ใครที่ ไม่ทราบ ว่า ได้ ก็ ก็
อ่ะ
เจ้าแม่ผาตะเคียนทองและก็เจ้าแม่สร้อยทอง ก็จะอยู่ ในโยม
เป็นรูป
ทั้งหมด
ที่สแกนเห็นฮะเป็นรูปปางอุ้มบาตรนะครับจะทรงเครื่องนะเขาเรียกว่าปางทรงเครื่องปางอุ้มบาตรนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ในตรงนี้ที่ผู้ชมได้เห็นนี่นะครับท่านผู้ชม นะพระนี้จะมีพลังนะครับ มีพลังเรียกว่ามีดวงจิตดวงวิญญาณมีกระแสบุญมีบุญอยู่นะครับถ้าใครมาขอบุญตรงนี้หรือใครจะมาขอโชคขอลาภที่นี่นะครับเกิดผลแน่นอนนะครับที่โบสถ์หลังนี้หรือมณฑปหลังนี้นะครับเพราะเรากำลังเริ่มสแกนไปเรื่อยๆว่า รูปต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับรูปปั้นต่างๆหลวงพ่อต่างๆที่อยู่ที่นี่นะครับ
ประสบความสำเร็จตามที่คุณโยมได้ ตามที่คุณโยมได้ บนบานศาลกล่าว เพราะฉะนั้นคุณโยมที่มีโอกาสมาเยี่ยมชมวัดอุทุมพร ได้มาเยี่ยมชม
ด้านบน เห็นไหม ครับท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเราสแกนตรงด้านบนดูบ้างนะครับในรูปต่างๆปางต่างๆตรงบนชั้นบนที่เป็นพระประธานนะครับท่านผู้ชมชมในจอได้เลยครับ จุดสีเขียวต่างๆนะฮะตรงนี้ที่เป็นร่างกายหรือดวงวิญญาณของท่านนะครับที่ ประทับอยู่หรืออยู่ในร่างที่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมท่านจะเห็นพร้อมกันนะฮะ วัตถุมงคล หรือพุทธรูปหรือรูปหลวงปู่จ้อยต่างๆนะครับมีพลังมากนะครับท่านผู้ชมจะมีพลังแล้วก็มีดวงจิตดวงวิญญาณที่อยู่ตรงนี้ นะครับท่านผู้ชม ผมจะบอกให้ว่าท่านผู้ชมไหว้ที่นี่ก็ขอหนึ่งครั้งขอหนึ่งอย่างก็พอไม่ต้องขอเยอะแยะนะฮะใครขออะไรก็ขอสักอย่างหนึ่งนะครับ มีเทวดาปกปักรักษาอยู่ด้วยท่านผู้ชมฮะท่านมา ครับ ท่านผู้ชมฮะจะมีภาพเทวดาปกปักรักษานะเราขอเชิญเทวดาที่อยู่ที่นี่นะครับเราขอภาพนี้เพื่อขยายให้ผู้ชมที่มาแสวงบุญที่มาร่วมบุญมาร่วมปิดทองมาร่วมโมทนาต่างๆตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ โอ้โหยาวมากยาวมากเลยถึงพื้นเรือ อันนี้นะครับท่านผู้ชมได้นะหาชมยากมากนะครับภาพแบบนี้ นะครับจะไม่มีที่ให้ชมทั่วไปถ้าเราไม่สแกนบุญหรือเราไม่นะส่องบุญให้ผู้ชม ได้ชมผู้ชมจะไม่เห็นนะฮะ นี่ก็มีคนเข้าไปไหว้นะครับไปกราบไปไหว้อยู่นะครับท่านจะอยู่ แบบนะฮะปางองค์ใหญ่นะฮะดูเขาเรียกว่าดูศีระของท่านสิครับลง ยาวถึงพื้นเลย นะฮะยาวถึงพื้นอันนี้เป็นคนที่ปิดทองอยู่นะฮะอันนี้เป็นรูปปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นจากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม รูปปาฏิหาริย์ศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีภาพอะไรทั้งสิ้นเลยตรงนี้ นะครับที่ไม่มีภาพอะไรแต่เราสแกนได้ตรงภาพตรงนี้นะท่านผู้ชมจะเห็นพร้อมๆกันนะครับ บุญบารมีที่เกิดอย่างที่เขามาปิดทองนะผู้ชมเนี่ย มาปิดทองเนี่ยเขาก็จะได้ผลนะฮะเขาได้บุญบารมีของเขานะครับท่านผู้ชมเรา ก็มาจากทางไกล
ในปีนี้ ท่าน พระเดชพระคุณหลวงพ่อ
นี่นะครับที่ก็มาปิดทองทุกองค์เป็นหลวงปู่ทวดหลวงปู่ต่างๆมาถึงหลวงปู่โต นี่ครับเป็นภาพหลวงปู่โตครับที่คน หลายคนเขาปิดทองกันอยู่นะฮะเราให้ผู้ชมได้ชม นะครับเป็นรูปลุงโตรูปนี้เป็นเด็กนะไม่ได้เกี่ยวใช่ไหมจะไม่เกี่ยวกับรูปนี้ นะคุณพี่เขากำลังปิดทอง นะฮะ เราจะเปิดภาพนี้ให้ผู้ชมได้ชม
เปิด พยุหคีรี คุณแปล
ถูกใจจังเลยนะ
ผู้นี้
ระหว่างนี้ท่านอยู่เนี่ยกำลังปิดทองคนที่เขากำลังทำบุญร่วมปิดทองเนี่ยก็ปิดกับดวงจิตดวงวิญญาณของท่านแต่ดวงนี้นะเนี่ยดวงเทวดาคุ้มครองนะ
ไปซื้อ
เนี่ยท่านอยู่นะครับตอนนี้หลวงปู่โตอยู่ครับ เราชมเขาตอนเขาปิดทองแล้วก็ปล่อยภาพนี้นะที่หลายคนหลายท่านเขาปิดอยู่นะครับ
ก็ สามารถ มาร่วมทำบุญ ใน แล้ว นี้ ก็สามารถเริ่มทำได้ตั้งแต่ วันนี้เป็นต้นไป จนถึง วันทั้งหมด ใครที่ จะร่วมทำบุญ คุณโยมก็ไปติดต่อ กับพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมศักดิ์ ได้เลยที่เมืองไทย ใครที่สนใจ ก็ ทางโยม ก็ เข้าไปที่
กำลังไปอยู่
เมื่อปิดทองไป
ปู่โตจะอยู่ในรูปปั้นรูปเหมือนนะคุณพี่นี้เขากำลังปิดอยู่นะเราชมดู นะครับ
ก็ เป็นเรื่อง
ท่านยังอยู่ตรงนี้ครับเห็นไหมสแกนจะพอมันจะไม่ติดวันนี้จะติดแต่พอรูปปั้น อันนี้มีจับเขาด้วย <laughs> จับเขาด้วยคุณพี่ครับ ขอบุญเยอะๆเลยนะ เรากำลังสแกนบุญคุณพี่กับหลวงปู่โตมาชมครับเขาจับคุณพี่อยู่นะ มาชมสิครับ หนึ่งเดียว เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นดวงวิญญาณหลวงปู่ไหมฮะนั่นไปแล้วฮะมีการตัดไปแล้ว
โอ้เจ็บบ่อยนะ
นี่ เห็นไหมสีเขียวนะฮะไม่มีอะไรทั้งสิ้นเห็นไหมนะทำไมมีรูปเขียวๆนี่คือเครื่องสแกนดวงวิญญาณ เราส่องบุญอยู่ว่าท่านมีบุญบารมี
ตอนนี้
เขาบอกว่าสีเขียวๆเนี่ยเป็นเครื่องสแกนดวงวิญญาณ
ได้ โยมได้ ทุกคน
มีวิญญาณอยู่ที่เราไปปิดทองคอยรับรู้
อืม
ใช่ไหมฮะถ้าไม่มีเขาก็จะไม่ติด อันนี้หลวงปู่อยู่นะฮะ
อ่า
ก็สามารถ ที่จะ
อ๋อ
เนี่ย อันนี้ร่องรอยเป็นเทวดาปกปักรักษาไม่มีรูปอะไรทั้งสิ้นเห็นไหมครับก็จะร่องรอยอยู่
อ่า
โดดไปโดดมาของเขา
อ่า
ให้
ตรงนี้นะมีพระสักอยู่หมดเลยมีดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหมด
ก็ ให้เป็นที่เป็นทางอยู่ข้างหลัง
เราเดินไม่อยู่ เราเดินลงไปอย่างนี้นะ
ข้าง ทาง
เลยมีหลังเดิน
หรือว่าจะ จอดที่เคาน์เตอร์
เราเดิน แล้วก็ไปตัดเอานะ
เราเดิน
เดินเดินทางเข้าไป
มาร้อนออก ก็ ที่มีจิตเจตนาที่จะติดต่อในอนาคตเกี่ยว บุญกุศลในวันนี้ก็ได้เป็นวัด ก็ วันนี้มีโยมหลายท่าน ที่ได้รับท่าน ตั้งใจ ที่จะมา เก็บในบุญกุศล แล้วก็ มากราบพระขอพร เพื่อ จะได้มีความเจริญรุ่งเรือง กับชีวิตกับครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้ มาแล้วก็ขึ้นมาจาก ใจของหลวงพ่อจ้อยจากวัดสุวรรณโม แล้วก็อย่าลืมไป กราบนมัสการ